อ๋อ เอะ ที่นี่ที่ไหนฉันมาที่นี่ได้ไงแล้วนี่ปุ่มอะไรเนี่ย ปุ่มอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ว่าแต่ฉันจะออกไปจากที่นี่ยังไง อะไรเนี่ยมีควันด้วย
เอา เอา ทำไมจักรยานพังวะ จอดไว้ตอนเช้ามาซื้อข้าวร้านนี้แล้ว
เฮ้ยมีคนอยู่นอกช่วยด้วยค่ะ
อ่ะใครเรียก ใครเรียกครับ
ช่วยฉันด้วยใกล้ห้อง
แล้วนี่อะไรเนี่ย อ่ะ เอาแล้วคุณเข้าไปอยู่ในนั้นไงผมปิดควันได้ก่อน
โอ้ยฉันก็ไม่รู้ว่าฉันมาได้ไง
ร้อย เอา แล้วคุณเข้ามากับเครื่อง teleport ยังไงอ่ะ
ไม่นะฉันไม่เห็นรู้เลยว่ามันคือเครื่อง teleport แล้วคือไงก็ตอนนี้ช่วยฉันหน่อย
เอาโเอามันเปิดไม่ได้ครับเครื่องเนี่ย เปิดออกมาไม่ได้เหรอครับ เปิดไงเนี่ย
โอ้ย เอาแล้วนะ คุณไปไหนอ่ะ
เอาผมอยู่นอก
เอาแล้วนะ
นี่อะไรเนี่ย
ฉันเสียเวลา
เอาอุ้ยอุ้ยบินออกมาเป็นผีเลย
ใครเป็นผี
อะไรเนี่ยแล้วนี่มันอะไรเนี่ย
คุณอะไรของคุณเนี่ยโอ๊ยประตูมันอืม ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
อุ้ยไม้ตำเสี้ยนตำ โอ้โหที่นี่เป็นเมือง city สิบห้า
ซิตี้สิบห้า
ไอ้ city ห้า city ห้าไม่ใช่สิบห้า ห่างจาก city สิบเจ็ดที่พวก Combine มันอยู่เพราะฉะนั้นปลอดภัยเยอะแต่ว่าพวก Combine เพิ่งมาบุกไปเมื่อกี้นี้เองอะ มาแค่ไม่กี่ตัวเองผมล้างมือก่อน
ทำไมเฮ้ยในนี้ต้องมีอาหารแน่
โอเค
ไม่มีฮะ
ไม่มี
คุณชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่อกอร์ดอนครับ
กอร์ดอน ฉันชื่ออะไรนะ
ทำไม ผมไม่รู้อะ นี่อะไรนะดีเซเว่นช่าง
ดี เซเว่น ฮะ ดี เซเว่น คืออะไร
ไม่รู้ อะไรเนี่ยป้ายโฆษณาไม่มีอะไรขายวันนี้ ดีเซเว่นมันเป็นชื่อชื่อติดอยู่ตรงนู้นนะไม่รู้คืออะไรผมก็เห็นนานแล้ว มา
เฮ้ยขวดน้ำ
ผมว่าคุณเก็บของไว้ป้องกันตัวด้วยเผื่อเข้า Combine มา นี่คืออาวุธของพวก Combine อะ ถือน้ำโอ้ถือน้ำมาขว้างใส่ผม
นี่อาวุธเหรอ
ใช่แล้วเก็บแล้ว นี่ครับกระบองไฟฟ้า พวก Combine มันก็เพิ่งผมผมฆ่ามันเองฮะ
คนอย่างคุณเนี่ยนะฆ่ามัน โอ้ย คอมไบจะเป็นมาริโอ เออมีบ้านด้วย อ่า ไม่ใช่
นี่ก็เป็นร้านอาหารนะร้าน Stay Hungry Dinner
แต่ยังกินเดิน
เอาผมเดี๋ยว ผมพาไปห้องผมเหมือนกันอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเผื่อพวก Combine มาอีก โอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษนะขอโทษ
เอา เอาเปิดสิ
เห็นไหมฉันแค่ใช้กดปลายนิ้วสัมผัสก็เปิดได้แล้ว
ไป โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
โอเคค่ะ ห้องคุณเหรอเนี่ย
โอริโอเปิดประตูหน่อยในห้องผมอะ โอ้โห Combine ขึ้นมาบนระเบียง โอริโอฆ่า Combine เหรอ
มาแล้วเพื่อนแป๊บนึง
โอเคขอบคุณ เอาเข้ามาครับ นี่ก็นั่งเล่น เคาน์เตอร์ <laughs> พักงกหัว
เขาก็
โอ้โห
นั่งฟังเพลงมากกว่านะ
แต่อย่ามองมือเขานะมือเขาติดเรทสิบแปดบวก
ทำไมล่ะคะ
มือเขาติดสิบแปดบวกอย่าไปมองนะ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยว
เอาเฮ้อ
เอา
ประตูมันเฮ้ยนั่นมัน
มันเป็นหุ่นยนต์สอดแนมพวก Combine นะ
ซิตี้สิบเจ็ดก็มีนะเจ้าตัวนั้นอ่ะมีเยอะด้วย
เอาคุณมาจาก City สิบเจ็ดเหรอ
ใช่ แล้วก็ไม่รู้มาที่นี่ได้ไง คอมไบ
สงสัยคุณจะโดน Combine ไล่เข้าเครื่องย้ายมวลสารมาที่นี่มั้งฮะ
งั้นเหรอ คุณมีอะไรจะคุยกับฉัน
ก็ผมอยากถามคุณว่าทำไมคุณถึง ออกมาจาก City สิบเจ็ดได้
ฉันก็ไม่รู้สิฉันจำไม่ได้เห็นได้เลยว่าฉันมาที่นู่น
แค่นี้แหละครับ
สิ่งที่ฉันจำได้คือฉันมาอยู่ที่นี่แล้ว
อ้าว Combine จะล้างสมองคุณตอนเข้าเครื่อง teleport มาก็ได้นะ
เหรอ
คุณอาจจะโดนยาล้างสมองก็ได้ขนาด A อาจจะจำไม่ได้สักแป๊บหนึ่งอะ
งั้นเหรอ เออฉัน
เดี๋ยวสักพักคุณก็คงจะจำได้เองแหละ
ฉันว่าฉันเริ่มเมาหัวแล้วสิ
โอ้หัวคุณมีอะไรด้วยทำไมมัน หัว หัวคุณมันล้านเหรอ
หัวล้านเลยฉันเป็นผู้หญิงนะ
ผมเห็นอะไร ผมเห็นอะไรโอ้ย
ดูดีๆสิ
เห็นอะไรมันออกมาด้วย โอ้อะไรโผล่
ลามก ลามก
เอาเปล่า
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ตั้งเก้าอี้กัน
เออ คนนั้นเขายังนั่งเล่นเกมเหมือนเดิมเลยฮะ
อ๋อช่างอะเขาเป็นตำรวจที่ติดเกมอะ
จริงดิ
นั่นก็เพื่อนผมชื่อ ชื่อโอริโอฟันโอกระแทกนมโวโฮ
จะตลกไปไหนเดี๋ยวเพื่อน
เออ
โอ้โห ผมเข้าบ้านก่อนเลยจะตกระเบียงนะเป็นเป็นเป็นญาติกับแอสซิโออาดินตาเล่ ไม่ต้องตกอยู่แล้วครับ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้โอแอสซิโอ โอ
คุณไป้ไหนคุณก็ยังคุยกับฉันไม่เสร็จเลย
ย
อ้าวเพื่อนผมไปไหนแล้วเนี่ย
ก็เห็นเขาก็โดดลงไปข้างล่างแล้วอะค่ะ
เฮ้ยเพื่อนไปได้เบาๆมึงอยู่ไหนเนี่ย
มาอยู่นี่โอ้โห อ้าวไม่เป็นไรบอกว่าเป็นญาติกับแอสซิโออดีตเตาแหลอดินตาเล่
โอเคเก้าอี้เขาต้องทำอย่างนี้ไว้นะคะ
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมก็
เลย
<laughs>
โอ้โห กระจก
โหกระจก
ขอโทษค่ะ
อ่ะ
หายไปพริบ
พอดีฉันไม่ได้
บานละห้าบาท
ตา
ตั้งใจ
ยี่สิบห้าสตางค์
พอดีฉันฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะขอโทษด้วยค่ะขอโทษจริงๆนะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
บานละห้าบาท ยี่สิบห้าสตางค์ <laughs> โคตรถูก โอ้ปะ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 เอาหลบนี่ไปนั่งเล่นเกมต่อไปโอเค
อ่ะแล้วก็ต่อยเลย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพาไปดูห้องคุณแล้วกันมีห้องว่างแค่ห้องหนึ่งนะ นอกนั้นก็เต็ม
และเจ้าของโอ้โอ้โอ้
เจ้าของเขาเจ้าของตึกเขาอยู่ที่อื่นนะ
เหรอ
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่
ทำไมห้องนี้เข้าไม่ได้
เขาเป็นแค่ ไม่ได้เขาล็อกอยู่เป็นมีคนอยู่แล้ว โอ้ประตูอาถรรพ์
อ๋อ
โอ้แบบคันหลังเก่าแบบเอาถูกับเสากัน คันคันโอเค โอ้ยตบหลังให้ด้วย
ห้องฉันอยู่ไหนคะ
อ๋อห้องคุณเหรอห้องคุณอยู่นี่นี่ไหม
อ๋อ เขาไม่มีใครอยู่หรอกค่ะ
นี่ไงห้องคุณ ก็เตียงก็นุ่มนิ่มนะ
เอาล่ะคะ งั้นก็เชิญตามสบายนะคะไปละ
อ๋อ โอเคเอา โอเคเอาเอาเอา เอาคุณเข้ามาในห้องสิโอเคเอาโอเคปิดผมปิดประตูฮะอ่ะ
แล้วคุณจะไปไหนอ่ะ
ก็มีอะไรก็ก็เรียกผมที่ห้องนะเดี๋ยวผมลงไปห้องผมก่อน
งั้น พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่แล้วกันนอน ราตรีสวัสดิ์